ท่านวิรัตน์ กัลยาศิริครับ เชิญท่านวิรัตครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายวิรัตน์ กัลยาศิริ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ ผมขอปรับลด กระทรวงนี้ไว้ สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเฉพาะกรม อุทยานพันธุ์พืชนะครับปรับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการปรับลดที่ มากที่สุด ซึ่ง กรณีจะปรับลดเช่นนี้นะครับจะต้องมีเหตุมีผลมีนัยยะสำคัญซึ่งผมอยากจะกราบเรียน ท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมาธิการนะครับ ว่า ผมมีตัวอย่างที่จับต้องได้อยู่สามตัวอย่างอย่างต่ำนะครับหนึ่งกรณีวังน้ำเขียว ซึ่งท่านกรรมาธิการท่านหนึ่งก็เป็นประธานอนุอยู่นะครับสองกรณี บูโดสุไหงปดี ซึ่งผมเป็นประธานกรรมาธิการ และสามกรณีเกาะหลีเป๊ะ ซึ่งผมเป็นประธานอนุกรรมาธิการนะครับทั้งสามกรณีนี้ เป็นเรื่องที่ สอดคล้องกับแนวพระราชดำรัสนะครับ ซึ่งกับผมขออนุญาตอัญเชิญพระราชดำรัส ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานแก่คณะกรรมการจัดงานระพีณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานเมื่อวันพุธ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หนึ่งหก นะครับ ขออนุญาตอัญเชิญนะครับ ในป่าสงวนซึ่งทางราชการได้ขีดเส้นไว้ว่าเป็นป่าสงวนหรือป่าจำแนก แต่ว่าเราขีดเส้นไว้ประชาชนก็อยู่ในนั้นแล้ว เราเอากระดาษป่าสงวนไปบังคับคนที่อยู่ในป่าที่ยังไม่ได้เป็นป่าสงวน และเพิ่งไปสงวนทีหลังโดยขีดเส้นบนเศษกระดาษก็ดูชอบกลอยู่ แต่มีปัญหาเกิดขึ้น ที่เมื่อขีดเส้นแล้วประชาชนที่อยู่ที่นั่นก็กลายเป็นผู้ฝ่าฝืนกฎหมายไป ถ้าดูในทางกฎหมายเขาก็ฝ่าฝืนเพราะตรามาเป็นกฎหมายโดยชอบธรรม แต่ว่าโดยธรรมชาติถ้าใครเป็นผู้ทำผิดกฎหมาย ก็ผู้ขีดเส้นนั้นเองเพราะว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในป่านั้นเขาอยู่ก่อนเขามีสิทธิ์ในทางเป็นมนุษย์ หมายความว่าทางราชการบุกรุกบุคคล ไม่ใช่บุคคลบุกรุกกฎหมายบ้านเมือง นี่คือพระราชดำรัสซึ่งผมไม่ได้ตัดตอนแม้แต่น้อย กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่า กรณีวังน้ำเขียวก็ดี กรณีบูโดสุไหงปดีก็ดีกรณีเกาะหลีเป๊ะก็ดี เป็นเรื่องที่ฝ่ายบ้านเมืองโดยเฉพาะข้าราชการประจำได้ทำสำเร็จมาแล้ว ผมจะไล่ทีละประเด็นเพราะเห็นว่าประเด็นนี้ถ้ากรมอุทยานได้ยอมรับและปรับปรุง โดยคณะรัฐมนตรีปรับแนวเขตเสียใหม่นะครับก็จะนำให้เกิดความผาสุกแก่พี่น้องประชาชน ผมขออนุญาตเข้าเรื่องนะครับ กรณีวังน้ำเขียวครับ วังน้ำเขียวจะอยู่สองอำเภออำเภอวังน้ำเขียวกับอำเภอนาดีนะครับนาดีปราจีนบุรีครับ ทั้งสองทั้งสอง บริเวณนี้ซึ่งอยู่บริเวณเดียวกันเนี่ยนะครับ ประชาชนอยู่มาก่อน นานแล้ว ถามว่าทราบได้อย่างไรก็ทราบโดยหลักฐานของทางราชการ ก็คือภาพถ่ายทางอากาศตั้งแต่ก่อนปีหนึ่งศูนย์ปีหนึ่งศูนย์ปีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองต่อมา ที่ตรงนี้นะครับทางราชการเพิ่งประกาศเขตในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พอประกาศเขตในปีสองสี่ นะครับคนที่อยู่มาก่อนทุกคนที่อยู่ในแนวเขตกลายเป็นผู้ผิดกฎหมาย ในการประกาศเขตในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยไม่ได้ขีดเส้นนะครับโดยไม่ได้สำรวจไม่ได้กันเขตออกว่าใครที่อยู่มาก่อนบ้าง มีวัดครับมีโรงเรียน มีชุมชนมากมาย บุคคลเหล่านั้นก็กลายเป็นผู้ผิดกฎหมาย ก็ตั้งแต่ปีสองสี่ท่านประธานครับจนมาถึงปีสี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง พระท่านนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นนะครับท่านหนึ่งที่ผมขออนุญาตเอ่ยนามคือพระท่านชวนหลีกภัย ได้สั่งให้มีการสำรวจกันเขต จากการสำรวจกันเขตปีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามแล้วเสร็จ มีการกันเขตเรียบร้อยท่านประธานครับ ส่วนราชการแยกเป็นส่วนราชการประชาชนแยกเป็นส่วนประชาชน ถามว่าทราบได้อย่างไรก็มีการปักหมุด เป็นระยะมีการทำถนนเรียบร้อยถนนลาดยางมีถนนดินแดงมีถนนก็ยังปรากฏอยู่จนถึงทุกวันนี้ ได้มีการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอ ผู้ว่าการจังหวัดออกสำรวจอยู่สามปี รูปแผนที่เรียบร้อยแล้วเสร็จ กระบวนการอย่างเดียวก็คือคณะรัฐมนตรีประกาศรับรองแนวเขตใหม่ว่าราชกรอยู่ส่วนนี้ ส่วนนี้เป็นของเอกชนทุกอย่างก็จบ แต่เขาไม่ทำผมไม่ทราบว่า ทางเจ้าหน้าที่ในกรมไม่เสนอรัฐมนตรีเพื่อทราบ หรือรัฐมนตรีทราบแล้วไม่เสนอครม.หรือครม.รับทราบแล้วไม่เห็นด้วย เพราะอะไรครับเพราะว่าต่อมา มีการใช้รถแขนยาวไปทุบทำลายรีสอร์ทของชาวบ้าน อดีตรัฐมนตรีปรีชาผมเอ่ยเอ่ยชื่อได้ โทรศัพท์ไปหาเจ้าหน้าที่ระดับกรม เจ้าหน้าที่พูดหยาบคายเลยครับไม่ต้องสนแม่งมันโทษท่านประธานที่ผมต้องพูดตรงๆเพราะใช้คำกับรัฐมนตรีที่กำกับดูแลอย่างน่าน่ารังเกียจมาก ถามว่า ถ้าได้มีการประกาศปรับปรุงแนวเขตซึ่งเขตเสร็จอยู่แล้ว ก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถไปรีดไปไถได้หรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมปรับลดกรมนี้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแล้วเสร็จมาตั้งแต่ปี สี่สิบสาม สิบสาม ปีต่อมารัฐมนตรีหรือครม.ไม่ดำเนินการนี่คือตัวอย่างแรกที่ผมเห็นว่าบ้านเมืองเสียหายเพราะเจ้าหน้าที่เพราะรัฐเพราะรัฐบาล นะครับกรณีที่สองท่านประธานครับ กรณีบูโดสุไหงบดีนะครับ เช่นเดียวกันครับทางราชการก็ไปประกาศขีดเขตเข้าไป ประกาศขีด เกือบจะทับมัสยิดสามร้อยปีไม่ทับครับเกือบจะทับมัสยิดสามร้อยปี แต่ว่าเมื่อประกาศเขตเข้าไปแล้ว การรังวัดอะไรก็แล้วแต่ที่เฉียดเขตเข้าไปในระยะสองกิโลเมตรจากเขตที่ว่าเนี่ย เจ้าหน้าที่จะไม่กล้า เหตุผลที่ไม่กล้าเพราะบอกว่าไม่ทราบแนวเขตที่ชัดเจน สมัยหนึ่งท่านพระนาย เป็นผอ.สบต.นะครับผมเข้าไปร่วมประชุมด้วยผมบอกว่าถ้าคืนมัสยิดสามร้อยปีให้กับพี่น้องมุสลิมได้ นะครับ เขาก็จะได้ชื่นชมเขาจะได้อยู่กับรัฐไทย ท่านประธานคงทราบเมื่อกี้ตำรวจ เสวยสังเวยชีวิตไปอีกสี่เมื่อกี้นี่ครับ ประมาณสักหกโมงกว่าๆหกโมงครึ่งตอนนี้ทุ่มครึ่งนะครับ เพราะงั้นถ้าได้คืนมัสยิดสามร้อยปีให้ ก็จะเป็นประโยชน์กับรัฐไทยในการที่ดึง ประชาชนกลับมาเรียกว่าสงครามประชาชน ที่ประชุมเห็นด้วย สุดท้ายนะครับได้สามารถออกโฉนดให้กับมัสยิดสามร้อยปีในสมัยที่ท่านถาวรเป็นรัฐมนตรีช่วยพี่น้องประชาชนดีใจมากฉลองเงินงานใหญ่โต แล้วลักษณะเดียวกันกับมัสยิดสามร้อยปีในบูโดสุไหงบดีท่านประธาน มีพี่น้องประชาชน ซึ่งจากภาพถ่ายทางอากาศเช่นเดียวกันเขาอยู่มาก่อนเขตป่า จากภาพถ่ายจากการสำรวจจากการสอบถามกำนันผู้ใหญ่บ้านคนเฒ่าคนแก่ยืนยันตรงกันหมด โดยวิทยาศาสตร์ วันนี้นะครับ กรรมาธิการกฎหมายซึ่งผมเป็นประธานอนุประชุมไปหลายรอบลงไปที่สบตก็สองสามรอบก็ยังไม่คืบหน้า แค่นะครับเอาแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศมากางเข้ากันเขตออกนะครับประกาศรับรองแนวเขตเสียใหม่เราก็จะได้พี่น้องคนไทยที่อยู่กับรัฐไทยอยู่กับฝั่งไทยมากขึ้น ดีกว่าไปเจรจา อะไรซึ่งเจรจาไปคนก็ตายเพิ่มตำรวจตายเพิ่มทหารตายเพิ่มนะครับนี่คือตัวอย่างที่สองท่านประธานครับ ส่วนตัวอย่างที่สามเกาะหลีเป๊ะ อันนี้มีความจำเป็นต้องพูดเพราะว่าเกาะหลีเป๊ะพื้นที่นิดเดียว หนึ่งจุดเก้า ตารางกิโลเมตร นะครับกิโลเมตรหนึ่งก็หกร้อยกว่าไร่หนึ่งตารางกิโลเมตรหกร้อยกว่าไร่ก็ พันประมาณพันไร่ เป็นพื้นที่ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ทรงมีพระบรมราโชบายที่จะสู้กับอาณานิคมอังกฤษ ท่านก็ส่งคนไปปลูกต้นมะพร้าวครับท่านประธานผมไม่แน่ใจท่านประธานเคยไปบ้างไหมนะครับ เป็นเหตุให้ครับ ประเทศสยามสามารถสู้ได้ว่านี่คืออาณาเขตของเรา เป็นเหตุให้อังกฤษไม่สามารถรุกเลยเกาะตะลูเตามานะครับลังกาวีไปแต่ตะลูเตา เหนือขึ้นมายังอยู่ได้ คนที่สู้ให้กับประเทศขนาดนี้ครับกู้ชาติมาขนาดนี้ ต่อมาในปีสองห้าสองเจ็ด นะครับท่านประธานเกิดแล้วหลายคนเกิดแล้ว นะครับเขาสู้กับ อาณานิคมอังกฤษแต่ต่อมาในปีสองเจ็ดอุทยานประกาศเขตตูมเขากลายเป็นโจรอีกแล้วท่านประธานครับ จากภาพถ่ายทางอากาศจากเอกสารสิทธิ์จากอะไร กฤษฎีกาประชุมใหญ่เมื่อปีสองห้าสามสาม บอกว่าการประกาศ เขตของอุทยานในปีหนึ่งเจ็ดไม่ทำให้ที่ตรงนี้เป็นที่ของอุทยาน ประชาชนมีสคหนึ่งไม่มีสคหนึ่งยังมีสิทธิ์อย่างสมบูรณ์ชัดเจน กฤษฎีกาคือใครครับ กฤษฎีกาคือที่ประชุมคือที่ปรึกษาใหญ่ของรัฐบาล ประชุมใหญ่ครับท่านประธาน เพราะงั้นแค่